สวัสดีครับ อยู่กับ Awesome TV วันนี้ก็จะมาสรุปในเรื่องของเกม Slay the Princess นะครับ ซึ่งจะให้เรารับบทเป็นผู้กล้าคนหนึ่งที่เข้าไปในป่าใหญ่แห่งหนึ่งที่มีผู้บรรยายเล่าว่าจะต้องไปสังหารองค์หญิงนะครับ โดยผู้กล้าก็ใช้มีดในการเข้าไปสังหารองค์หญิงแล้วก็จบเกมครับ ใช่ครับมันจบแค่นั้นเลยครับ แต่ว่าไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วองค์หญิงคนนี้เนี่ยเป็นองค์หญิงที่เธอเนี่ยจะถูกโซ่ตรึงเอาไว้ที่แขนนะครับ ซึ่งผู้กล้าเนี่ยสามารถเลือกที่จะตัดสินใจในการช่วยชีวิตเธอได้หลายรูปแบบครับ หรือว่าสามารถจัดการเธอได้หลายรูปแบบเหมือนกันนั่นเอง โดยถ้าหากว่าผู้กล้าเนี่ยได้ทำดีกับเธอนะครับก็จะมีผลลัพธ์แล้วก็ฉากจบที่ต่างกันออกไปครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ผู้บรรยายเนี่ยจะเป็นคนที่มีความสามารถในการบงการเหตุการณ์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เขาพยายามจะชักจูงให้กับผู้กล้าเนี่ยเดินทางไปที่บ้านไม้นะครับไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผู้กล้าก็ยังคงจะต้องเดินทางไปที่บ้านไม้แห่งนั้นนะครับและที่สำคัญก็คือจะต้องเข้าไปหยิบมีดแล้วก็สังหารองค์หญิงให้ได้นะครับถ้าหากผู้กล้าไม่หยิบมีดเนี่ยมันก็จะโยนมีดลงมาแล้วก็จะขังผู้กล้าเอาไว้กับองค์หญิงที่อยู่ห้องใต้ดินนะครับแล้วก็เป็นการตัดสินใจว่าผู้กล้าจะถูกผู้บรรยายบงการนะครับแล้วก็จะใช้มีดในการจัดการกับองค์หญิงให้ได้ เนื่องจากเธอเนี่ยจะเป็นผู้ที่ทำลายล้างโลกตามความเชื่อของผู้บรรยายนะครับและผู้บรรยายบอกว่าผู้กล้าจำเป็นต้องสังหารเธอก่อนที่มันจะสายเกินไปนะครับนั่นว่าผู้กล้าเนี่ยก็จะมีฉากจบด้วยกันอยู่หลายรูปแบบครับซึ่งถ้าเราเลือกที่จะสังหารองค์หญิงตั้งแต่แรกโดยไม่ลังเลเนี่ยทำให้เธอเนี่ยขัดขืนแล้วก็ต่อสู้กับผู้กล้าครับเสร็จแล้วผู้กล้าก็จะถูกจัดการแล้วก็สลบไปแล้วก็จะฟื้นขึ้นมาวนลูปเดิมครับที่ผู้กล้าจะตื่นขึ้นมาในกลางป่าใหญ่ แล้วก็ได้รับคำสั่งจากผู้บรรยายว่าให้หยิบมีดแล้วก็ไปจัดการองค์หญิงที่อยู่ห้องใต้ดินในบ้านไม้แห่งหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วเหตุการณ์นี้ก็จะวนลูปไปเรื่อยๆครับแต่ว่าก็จะมีการเปลี่ยนแปลงขององค์หญิงที่จะมีลักษณะที่ต่างกันออกไปครับการที่องค์หญิงเนี่ยมีพละกำลังที่แข็งแกร่งมากขึ้นนะครับส่งผลทำให้ตัวของเธอจะกลายเป็นองค์หญิงแบบอสุรกายครับหรือว่า The Beast นั่นเอง ซึ่งผู้กล้าก็จะถูกจัดการอีกครั้งหนึ่งนะครับเสร็จแล้วก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่มีการพลิกผันตัวละครผู้กล้าของเรานะครับให้เข้าไปสู่ลูปของต่างมิตินะครับที่จะทำให้เราได้เห็นถึงเหตุการณ์ต่างๆว่าจริงๆแล้วมันจะมีมิติของผู้กล้าที่ได้เผชิญหน้ากับองค์หญิงในหลายรูปแบบและก็หลายลูปด้วยกันนะครับนั่นว่าตัวละครผู้กล้าของเราเนี่ยก็ได้พูดคุยกับองค์หญิงโดยตรงครับโดยสุดท้ายแล้วเราสามารถเลือกตัดสินใจได้ว่าจะช่วยเหลือองค์หญิงหรือว่าจะทำอะไรนะครับแล้วก็จะต้องได้ผลลัพธ์ที่ต่างกันออกไปนั่นเองนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วผู้กล้าก็จะเข้ามาพบกับองค์หญิงที่เป็นร่างที่อยู่ในมิติที่เป็นห้วงเวลาที่ต่างกันออกไปครับโดยผู้กล้าเนี่ยจะได้พบกับว่าผู้บรรยายเนี่ยอยู่ดีจะหายไปชั่วคราวนะครับและผู้กล้าเนี่ยก็ได้เข้าไปสัมผัสกับกระจกนะครับที่จะทำให้เราได้เห็นหน้าของผู้กล้าครับที่เหมือนจะเป็นอสุรกายเหมือนกันนะครับแล้วก็เหมือนกับว่าผู้กล้าเนี่ยจะมีความสามารถในการเพิ่มคุณลักษณะของตัวเองเมื่อผู้กล้าเนี่ยได้เข้าไปสัมผัสกับกระจกนะครับโดยผู้กล้าเนี่ยก็จะได้พูดคุยกับองค์หญิงที่มีพันธนาการเต็มแขนเลยนะครับแล้วก็เธอเนี่ยเหมือนจะบอกว่าเธออยู่ที่นี่มานานแสนนานแล้วเธอเนี่ยเต็มไปด้วยเส้นทางเลือกที่ถูกสร้างขึ้นมาทั้งเรื่องดีและเรื่องร้ายนะครับเหมือนกับเศษกระจกที่เป็นภาชนะที่ไหลเวียนไม่มีที่สิ้นสุดนะครับโดยองค์หญิงก็พูดประมาณว่าเธอขอร้องให้ผู้กล้าเนี่ยกลับไปช่วยเหลือองค์หญิงอีกหลายคนในเส้นทางต่างๆนะครับเพื่อไขคำตอบที่แท้จริงว่าวิธีในการที่จะออกไปจากที่นี่เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับแน่นอนว่าผู้กล้าเนี่ยก็ได้สอบถามองค์หญิงว่าแล้วเราจะสามารถกลับไปที่นั่นได้อย่างไรนะครับโดยองค์หญิงบอกว่าจะต้องทำการย้อนกลับไปอยู่ในลูปเดิมก็คือเริ่มเกมใหม่นะครับแล้วก็ทำการช่วยเหลือองค์หญิงในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับโดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผู้กล้าของเรานะครับก็ได้ทำภารกิจในการเข้าไปสังหารองค์หญิงนะครับทั้งการช่วยเหลือขององค์หญิงด้วยนะครับโดยถ้าเราช่วยเหลือองค์หญิงเนี่ยองค์หญิงก็จะเป็นมิตรนะครับและในเวลาต่อมาสุดท้ายและผู้บรรยายก็จะบังคับให้เราเนี่ยจัดการกับองค์หญิงให้ได้นะครับแต่องค์หญิงก็จะพยายามหยุดเรานะครับโดยการสังหารเราทิ้งนั่นเองเสร็จแล้วก็จะเป็นลูปต่อไปครับที่องค์หญิงจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่เราทำในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะครับเราจะได้เห็นว่าองค์หญิงก็จะกลายเป็นองค์หญิงตาหวานครับที่จะช่วยเหลือผู้กล้านะครับแล้วก็จะเดินทางออกไปจากบ้านด้วยกันนะครับโดยที่ผู้บรรยายไม่สามารถขัดขวางได้เลยนะครับผู้บรรยายเนี่ยเหมือนจะมีความสามารถในการบังคับจิตใจของผู้กล้าได้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับสิ่งที่จะไม่สามารถหยุดผู้บรรยายได้ก็คือองค์หญิงนั่นเองนะครับแน่นอนว่าก็จะมีฉากจบอีกหลายแบบครับทั้งฉากจบแบบแย่ที่องค์หญิงเนี่ยจะถูกจัดการในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับทั้งถูกล่ามโซ่เอาไว้จนเหลือแต่กระดูกนะครับแล้วก็ได้ผุดออกมาเป็นร่างวิญญาณอันน่ากลัวครับแล้วก็มาหลอกหลอนตัวของพระเอกนั่นเองโดยสรุปแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็จะวนลูปกลับมาที่เดิมครับและสุดท้ายในฉากจบที่แท้จริงนะครับนั่นก็คือผู้กล้าของเราเนี่ยเลือกที่จะทำลายกระจกนะครับเพราะว่าผู้กล้าเรานั้นแข็งแกร่งขึ้นแล้วแล้วก็สามารถปลดปล่อยผู้บรรยายออกไปได้สำเร็จนะครับโดยผู้บรรยายบอกว่าเขาเนี่ยมีหน้าที่ในการบงการให้ผู้กล้ากับเจ้าหญิงเนี่ยได้อยู่ในผลลัพธ์สุดท้ายครับนั่นก็คือจะต้องจัดการกันเองครับเป็นผลลัพธ์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับจะมีการกำเนิดใหม่ของผู้กล้ากับองค์หญิงที่จะมีการเกิดวนลูปซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนดั่งเศษกระจกที่กระจัดกระจายไม่มีที่สิ้นสุดนะครับทำให้ตัวตนของผู้กล้าในตอนนี้เนี่ยมีมากมายแล้วก็มีทางเลือกต่างกันออกไปโดยเจ้าหญิงเองกับผู้กล้านะครับก็จะกำเนิดใหม่เรื่อยๆด้วยโดยผู้กล้าเนี่ยเลือกที่จะทำลายกระจกในตอนสุดท้ายได้สำเร็จนะครับแล้วก็ปลดปล่อยผู้บรรยายออกไปได้สำเร็จด้วยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะให้ผู้กล้าเนี่ยไปตัดสินใจกับผลลัพธ์ของตัวเองครับนั่นก็คือการที่ผู้กล้าแล้วก็เสียงของผู้กล้าที่เป็นจิตใจของตัวเองนะครับได้ถูกเลือกแล้วก็ตัดสินใจโดยตัวของเขาเองครับโดยที่ไม่มีผู้บรรยายมาขัดขวางหรือว่าเข้ามาบงการเขานั่นเองนะครับโดยผู้กล้ากับเจ้าหญิงเนี่ยก็จะได้มาปรากฏตัวครั้งหนึ่งแล้วก็จะเป็นผลลัพธ์สุดท้ายครับนั่นก็คือผู้กล้าเนี่ยจะได้พบกับองค์หญิงในร่างที่แท้จริงครับ
Vague recollections, empty times. It's been so long, and my heart has ached for this moment. I've You dearly.
องค์หญิงในตอนนี้เปรียบเสมือนพระเจ้านะครับที่สามารถเลือกสร้างตัวตนใหม่ขึ้นมาและก่อกำเนิดเส้นทางอันไร้ที่สิ้นสุดครับรวมไปถึงเนี่ยนี่เป็นเวลาสมควรแล้วที่ผู้กล้ากับองค์หญิงเนี่ยจะต้องตัดสินใจในการเลือกเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละฉากจบนะครับผู้กล้าก็จะได้เห็นเหตุการณ์ที่เขาได้ช่วยเหลือองค์หญิงหรือว่าได้จัดการองค์หญิงในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับโดยทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้นมานั้นเนี่ยก็มารวมตัวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจนได้นะครับเพราะว่ากระจกมันได้แตกไปแล้วผู้บรรยายหายไปแล้วนะครับเหลือแค่ผู้กล้ากับเสียงในจิตใจของผู้กล้าเท่านั้นนะครับที่จะสามารถเลือกตัดสินใจได้ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกในรูปแบบไหนนะครับโดยเธอได้ถามผู้กล้าว่าสรุปแล้วผู้กล้าเนี่ยยังคิดจะสังหารเจ้าหญิงอยู่หรือไม่นะครับโดยตัวของผู้กล้าเองนะครับก็จะสามารถเลือกใช้ความรุนแรงแบบเดิมหรือว่าจะเลือกใจดีกับเธอหรือว่าจะเลือกรวมเป็นหนึ่งกับเธอก็ได้นะครับโดยในแต่ละตัวเลือกก็จะเป็นฉากจบของตัวเกมครับถ้าหากว่าผู้กล้าเนี่ยเลือกที่จะให้อภัยตัวเองแล้วก็อยากจะหลุดออกไปจากลูปอันโหดร้ายแห่งนี้โดยการช่วยเหลือขององค์หญิงที่เป็นพระเจ้าในตอนนี้นะครับนั่นก็คือตัวของพระเอกเองหรือว่าผู้กล้าเนี่ยจะต้องทำการปลดปล่อยตัวเองครับเพื่อที่จะทำให้องค์หญิงเนี่ยสามารถรวมร่างกับตัวของพระเอกได้หรือว่าผู้กล้าได้นะครับเพื่อที่จะก่อกำเนิดโลกใหม่ที่เป็นธรรมชาติและทั้งคู่ก็จะอยู่ด้วยกันตลอดกาลนั่นเองนะครับ
It's magnificent. Everything, just like it always has been, and just like it always will be.
ในฉากจบแบบที่2นะครับเสียงของผู้กล้าเนี่ยจะสามารถส่งไปถึงตัวของเจ้าหญิงได้นะครับเพราะว่าตอนในฉากจบแต่ละฉากที่ผู้กล้าเลือกทำแบบนี้ได้คือเป็นการช่วยเหลือองค์หญิงทั้งหมดนะครับและทำให้ผู้กล้าเนี่ยมีสิทธิ์เลือก choice ในการที่จะกลับไปเริ่มต้น reset ใหม่โดยที่ไม่มีผลลัพธ์ของการที่มีผู้บรรยายมาบงการผู้กล้าอีกนะครับนั่นหมายความว่าตัวของเจ้าหญิงนะครับจะเนรมิตเส้นทางเลือกที่ไม่มีผู้บรรยายนะครับโดยผู้กล้าเนี่ยจะต้องเป็นคนตัดสินใจเองนะครับว่าเขาจะเอายังไงต่อนั่นเองเพราะว่าผู้บรรยายเนี่ยพยายามที่จะบงการให้ผู้กล้าเนี่ยไปสังหารองค์หญิงอย่างเดียวนะครับแต่ในตอนนี้ไม่มีผู้บรรยายแล้วทำให้ผู้กล้าเนี่ยสามารถตัดสินใจได้ด้วยตัวเองครับสุดท้ายแล้วก็จะมีฉากจบด้วยกันอยู่2แบบครับนั่นก็คือผู้กล้าเนี่ยเลือกที่จะสังหารองค์หญิงหรือว่าจะช่วยเหลือองค์หญิงนั่นเองนะครับโดยถ้าผู้กล้าเนี่ยเลือกที่จะช่วยเหลือองค์หญิงนะครับองค์หญิงจะดีใจมากครับแล้วสุดท้ายแล้วก็จะเป็นผลลัพธ์ที่องค์หญิงเนี่ยคิดเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าผู้กล้าจะช่วยเหลือเธอแล้วก็จูงมือออกไปจากประตูในบ้านไม้ที่ถูกขังเอาไว้นะครับแล้วก็จะหนีออกไปอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับนั่นก็จะเป็นฉากจบอีกแบบหนึ่งครับ
After so many iterations, so many different versions of us clashing and coming together and clashing again, leaving with you feels like all we ever really wanted.
I think I'm going to stay right here. Whatever you're doing right now, wherever you're going, it feels like it's for just the two of you. Yeah, I think we've done our job.
We can feel the threads of all the stories we've told together, all pulling us back down the stairs and into those chains where we know the outcome of everything that could ever come to pass. It's comfortable there, but it's confining. We want more. We want whatever might be on the other side of this door. Something new that we'll experience together, with someone who exists outside of us. With someone who can see us in a way we can never see ourselves. And we love you too.
ส่วนฉากจบอีกแบบหนึ่งก็คือผู้กล้ายังคงเลือกที่จะสังหารองค์หญิงนะครับเนื่องจากว่าเธออาจจะเป็นหายนะของโลกใบนี้ตามที่ผู้บรรยายเคยบอกไว้อย่างนั้นก็เป็นได้นะครับสุดท้ายแล้วองค์หญิงก็จะผิดหวังมากครับแล้วก็ตลอดเวลาที่ผ่านมาเธอก็จะโกรธมากครับที่ผู้กล้าเนี่ยสุดท้ายแล้วก็ยังเลือกที่จะเข้ามาสังหารเธออยู่ดีนั่นเองนะครับสุดท้ายแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ทำให้ผู้กล้าเนี่ยก็จะกลับไปอยู่ในจุดเริ่มต้นใหม่นะครับพร้อมกับตัวขององค์หญิงเองที่จะกลับไปสู่โลกใหม่ครั้งหนึ่งที่ครั้งนี้เนี่ยเธอเลือกที่จะสร้างโลกใหม่นะครับที่ทำให้โลกทั้งใบเนี่ยถูกเผาไหม้ทั้งหมดแล้วก็ได้วนกลับมาในการสร้างโลกใหม่ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หวังว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้เหตุการณ์นี้ก็หวังว่าผู้กล้าเนี่ยจะเปลี่ยนใจนะครับให้เป็นฉากจบแบบแรกนั่นเองนะครับผมก็คือการช่วยเหลือองค์หญิงนั่นเองนะฮะ และนี่ก็เป็นในส่วนการสรุปในเรื่องของ Slay the Princess นะครับที่จะเป็นการตีความคร่าวๆว่าสุดท้ายแล้วตัวของผู้กล้าเองนะครับเป็นคนที่จะสามารถเลือกตัดสินใจแล้วก็จะสามารถสร้างผลลัพธ์ที่จะส่งผลต่อตัวองค์หญิงได้นะครับแต่สิ่งที่ขัดขวางตัวของผู้กล้าเองนะครับนั่นก็คือตัวตนของเขาครับที่ยังคงจะต้องไปถามหาตัวเองกันต่อว่าสุดท้ายแล้วเขาเนี่ยถูกบงการโดยผู้บรรยายหรือว่าตัวเขาเองเนี่ยต้องการที่จะมีอิสระจากตัวผู้บรรยายนะครับโดยการที่เขาเนี่ยได้สร้างกระจกขึ้นมา1อันครับให้ตัวของผู้กล้าเนี่ยก็จะมีความลังเลแล้วก็ไม่สามารถตัดสินใจด้วยตัวเองได้ครับตัวองค์หญิงเองเนี่ยก็จะมีการเลือก choice ในการสร้างเหตุการณ์ต่างๆเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยถูกปลดปล่อยออกไปให้ได้นะครับสมมติทำให้ตัวของผู้กล้ากับตัวขององค์หญิงเนี่ยก็จะมีวนลูปที่ไม่สิ้นสุดนะครับจนสุดท้ายแล้วเธอเลือกที่จะพังทลายความลังเลออกไปนะครับนั่นก็คือการปลดปล่อยตัวของผู้บรรยายออกไปนะครับทำให้ตัวของผู้กล้าเนี่ยสามารถคิดแล้วก็ตัดสินใจด้วยตัวเองได้นะครับและนี่ก็น่าจะเป็นเหตุการณ์ทั้งหมดของเกม Slay Princess นะครับที่ผมมีการวิเคราะห์แล้วก็มาสรุปคร่าวๆให้ผู้ได้ฟังกันนะครับผมก็จริงๆมันมีส่วนตัวเนื้อเรื่องแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆที่ผมไม่ได้หยิบยกมาเยอะแยะเลยนะครับทั้งฉากจบหลายแบบด้วยกันที่เราไม่ได้มีการมาลองกันนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ